ที่มาของ Concert Unseen ETC
โอ้โห
นะครับ จริงๆภาษาไทยก็คือ ETC จะมาทำอะไรที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า
นะครับ
จริงๆแล้วทุกๆ Concert ETC พยายามจะหาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เราก็หาอะไรใหม่ๆอีกที่ไม่เคยได้เห็นอีกนะก็มีแขกรับเชิญด้วย
ค่ะ พอจะบอกเป็นอักษรย่อหรือว่าเป็นคุณสมบัติได้ไหมเป็นกลุ่มเป็นคู่เป็นเดี่ยวเป็นหญิงเป็นชายอะไรแบบนี้
เป็นคนนะครับไม่ใช่
โอเค สบายใจว่าเป็นคนแน่นอนนะคะ
ตอนนี้เราแบ่งหน้าที่
ค่ะ
ETC ก็เป็นแบนด์ละ
อ่า
เรามีนักร้องชายหนุ่ม
อ่า
หล่อกรี๊ดนักดนตรีก็คือโดม
อ่า
เรามีนักร้องสาวที่จะเอามาร้องคู่กับหนึ่งของพวกเราเสียงเพราะคือพัชชา
อ่า
เราจะมีอารมณ์สนุกสนาน
อารมณ์สนุกสนาน
ลูกทุ่ง
ลูกทุกอันนานะ
จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิต ของฉันจะคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้
ไม่มีรถยนต์โดยสารข้าพเจ้าทั้งหมดที่มีอย่างเดียวก็มาตรฐานในเรื่องความรักของชายไทยไม่มีออปชั่นเป็นทูนามสกุลต้องแพ้ใคร
เราเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้ หัวใจ แล้วเจอกันนะครับวันที่ 16 นะครับ